สวัสดีครับอยู่ยานะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับ ภารกิจที่ สี่แปดศูนย์ และ สี่เจ็ดเก้า แล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไอ้ไปสี่ภารกิจเดี๋ยวค่อยเล่นย้อน เอาภารกิจล่าสุดก่อนแล้วกันนะครับผม ภารกิจที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ เจอกับ Second Ward แล้วก็จะมีการซุ่มโจมตีจาก Second Ward สาม wave นะครับ เราจะได้ Swift Giant มาช่วยสู้ใน สี่สิบห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ control unit ได้ทุกรูปแบบ ไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin ก่อน แพ้ค่อยว่ากัน เราก็จะเอาเป็น ซอสบาไปก่อนแล้วก็ Stick War เก็บแร่นะครับเป็นคนเก็บแร่อีกสองคน เอ่อพี่อาร์มน่าจะ น่าจะสามารถโจมตีเขาได้เลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ Second Ward จะตีเราแรงขนาดไหน ซึ่งแน่นอนว่ามันแรงกว่าซอสบาแน่นอนครับ คำถามคือขนาดไหน โอ้โห ก็หนักหนาสาหัสสากรรจ์อยู่เหมือนกัน แต่เราก็ยัง พอจะรับมือได้ทนได้นิดๆหน่อยๆ แต่ก็อย่าบ่อย เพราะไม่งั้นเราจะตาย หวดไปอีกหนึ่งที แล้วก็ reinforcement มานั่นหมายความว่า Swift Giant มาใช่ไหม ถ้า Swift Giant มาก็ขอบคุณมากนะครับ อุ้ยลืมกดกัน โอ้โห พี่ก็หวดละทีหนึ่ง จุกอยู่เหมือนกัน ได้ไปแล้วครับหนึ่งตัวครับ ตอนนี้ Swift Giant เรากำลังวิ่งมาใช่ไหม Swift Giant ไฟด้วยเหรอ โอ้เย่ เย่โอ้โหแต่ดูดูการโจมตีของเขา โอ้โหแต่เขาติดไฟก็น่าจะมีตายกันบ้างไหม มีไหมครับ ไม่มีเลยครับ ขอบคุณมากอ่ะถอยกลับบ้านก็ได้ มานี่ตามเรามานี่อย่าทำเพื่อนเรา ก็จะมีคนเก็บแร่ตายตายไปบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยตายไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เขาทำอะไรเราครับ เขาตีบ้านเราครับผม อาชิดอน Castle อาชิดอนเราว่าไงครับ ก็โจมตีอยู่นะ เออยิงยิงยิงเข้าไป โอ้โห โอ้โห เลือดเลือดป้อมเกือบแตก ป้อมเกือบแตก โอเค ดับไปหนึ่ง เราจะทำการ เอา Castle อาชิดอนยิงเขานะครับ โอ้จะไหวไหมเนี่ย ไม่น่าไหวแฮะ อ่ะโอเค ยอม ก็เข้าใจได้นะ ถ้าอย่างนั้นเรา นักธนูเลย รู้เรื่อง อ่ะ มาแล้วครับ นักธนูของเราไม่ต้องอะไรมากมาย ยิง ยิงหน้าหนึ่งที ยิงไปหนึ่งที โอ้โหสามทียังไม่ตายเลยครับ ตาย สะบัดธนู ชึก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  ไม่ตายเลยเหรอ โอ้กว่าจะตายแต่ละตัว แต่ละตัวแต่ละตัว โอ้โห แล้วก็ตีแรงกันด้วย มานี่ เออ นั่นแหละ เราจะใช้ Swift Giant นะครับ ในการที่จะ โจมตี unit ของเขานั่นเอง เออ มา ตั้งรับอยู่หน้าบ้านก็ได้มา นายก็จะเสีย unit ไปเรื่อยๆนะเพื่อน นั่นแหละครับ ฝั่งเขาว่าไงครับ โอ้โหมากันเพียบครับ มันจะมาโจมตีเราเป็นกองทัพซุ่มโจมตีสาม wave ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันมากี่ wave แล้วก็ไม่รู้เนี่ย แล้วเราจะไหวหรือเปล่าครับ คนยักษ์ของเราถึงแม้จะเป็น Swift Giant ก็ตามที เรานี่ถือว่าหาเรื่องเขามากเลยนะ ออกมาเก็บแร่กันได้ ทางฝั่งเราก็จะโจมตี หวด Swift Giant เราทำไมเดินช้าจัง เขาจะไอ้นี่ไหมครับเขาจะกลับเข้าบ้านไหมไม่กลับครับ ไม่กลับดีครับ เพราะฉะนั้นเราจะกระทืบตึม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 นั่นแหละครับ โดนทุกคน โดนกันแบบทั่วหน้า โอ้โหแรงแรง อยากได้นี่มากมากเลยนะ Merlic นะครับ ถ้ามี Merlic นี่สนุกเลยนะ เออ นั่นแหละ ค่อยๆตี ค่อยๆหวด ค่อยๆนวด อย่ามากระทืบพื้น ปัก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 ถ้าเราตีตัวนี้ตายเขาจะกลับบ้าน กลับไหมครับ ไม่กลับครับ เพราะว่าเขามี Swift มีซอสอ่ามี Sickle Ward ตัวอื่นมา ไม่เป็นไร เราจะยอมเสียสละยักษ์ซิฟอ่า Swift Giant คนนี้นะครับ เพื่อที่จะโจมตีคนเก็บแร่เขานั่นเอง คุ้ม ยังไงก็คุ้มเพราะมันทำให้เราเสียได้เปรียบในระยะยาว ตอนนี้ก็ทางฝั่งคนเก็บแร่เขาก็มีตายไปบ้างแล้วนะครับ คนเก็บแร่เรามาเก็บแร่ถึงนี่เลยเหรอ พี่อาร์มสร้างเกินอีกแล้วเหรอ โอเคครับผม ติดไฟกันไปครับ ติดไฟก็ทำให้พวกนี้ตายกันได้นะ เป็น burn damage ครับ ตอนนี้ทางฝั่งเขานี่ไม่มีใครแล้วนะ เราเตรียมจบเกมได้เลยนะครับ พี่อาร์มจะจบด้วยเป็นจอมเวทแล้วกันนะ โอเค ยืนเฝ้ามันไว้ ไม่มีใครมาแล้วใช่ไหม ก็ชนะกันง่ายๆกันแบบนี้เหรอเนี่ย ก็ดีชนะง่ายๆบ้างก็ดีนะครับ สั่งยักษ์กลับบ้านก่อนแล้วกันนะ เราสร้างจอมเวทคนที่สองครับ เราสร้าง <laughs> เราเพิ่งสร้างนักธนูมาแค่คนเดียวเอง จริงๆไม่ต้องสร้างมาก็ได้นะนักธนูเนี่ยเอาแค่คนยักษ์ Swift Giant นี้มาใช้ก็ชนะแล้วนะครับ ถ้าคนยักษ์ใส่ skin เนี่ย จะแสดงผลถึง Swift Giant ไหมนะ มันจะเป็นยังไงถ้า Swift Giant คนนี้เนี่ยสามารถที่จะโจมตีเป็นอ่าเป็น burst damage เป็น burn damage เป็นไฟได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะมี skill สายฟ้าฟาดลงมาด้วยอะไรเงี้ย ก็คงโหดนะ ตอนนี้จอมเวทเราก็สร้างคนที่หกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นบุกเลยแล้วกันนะ ลุย ตีบ้านปาก ปากทีละร้อย ทีละร้อย โอ้โห มี Swift Giant มาสักสี่ตัวนี้ ชนะได้ทุกทัพครับ บอกเลย เขามากันแล้วนะครับ และแน่นอนว่าต้องเป็น Sickle Ward กันหมด การทืบพื้นหนึ่งที แล้วก็ทุบแบบทารุณโหดร้าย คนเก็บแร่ของเขาก็ตายกันไป เรียกได้ว่ากำลังเสริมนี่แทบจะไม่มีประโยชน์ล้างบางกองกำลังเรียบร้อยครับจบครับ ถึงจะเล่นแพ้ในรอบแรก แต่ก็สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์คืนได้ในรอบสอง สี่เจ็ดเก้า ผ่านต่อไป สี่แปดศูนย์ ครับ ภารกิจที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ เจอกับกันเล็ตนะครับอ๋อ vs กันเล็ต of Different Archidon นะครับ ก็จะเป็นเหล่าแม่ทัพใหญ่ เหล่าผู้นำเออเหล่าผู้นำของอาชิดอนทั้งหลายนั่นเองนะ ของกองทัพต่างๆนะครับ แล้วก็เจอกับอาชิดอน Golden อาชิดอนและโทโซฟิไลท์แล้วก็เจอกับ Woodland Mini อาชิดอนอีกเล่นแบบ deathmatch สร้างได้ทันทีครับจะเจออะไรซับซ้อนอะไรขนาดนั้นล่ะ เรียกได้ว่าอาชิดอนมาเบิ่มๆแบบนี้ เอาไงเราคนเก็บแร่ก่อนครับเขาจะมาตอนไหนก็ไม่รู้ครับอ่ะเก็บแร่กันเข้าไปโอ้จะไหวไหมเนี่ยพี่อาว่าภารกิจเนี้ยต้อง up ต้อง skin มาสู้แน่ๆ ดูลักษณะแล้วนะครับอาจจะใช้เป็นก่อไฟสะท้อน damage ก็ดีนะถ้าพูดถึงนะครับแต่อันดับแรกนะครับ ซอสวาดมาก่อนครับเพราะว่าเราอาจจะต้องใช้เขาจุกนักนูนะเฮ้ยมาแต่อาชิดอนใช่ไหม ถ้ามาแต่อาชิดอนนี่ถ้าเราติดตัวล่ะเออถ้าเราติดตัวล่ะ ติดตัวติดตัวติดตัวไปติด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 เออเราติดตัวแล้วก็ ไปอยู่หน้าบ้านเขาได้เลยนี่ใช่ไหม ใช่ดิมันใช่อยู่แล้วมันต้องใช่พี่อาร์มจะเอาเป็นสเปียตอนโอเคเป็นสเปียตอนมา อันดับแรกเราจะทำการ ล่อเขาก่อนนะครับล่อเขาก่อนเออมันจะมาแต่สเปียตอนไม่ได้นะต้อง ต้องมีเดี๋ยวก่อนนะซอสวาดครับกองกำลังซอสวาดเบิ่มๆครับ แล้วจากนั้นเรา สั่งบุก สั่งบุกไปเลย เราจะจุก golden อาชิดอนให้ได้ มันจุกไม่ได้หรอกครับถ้าพูดตรงๆอ่ะใช่ไหมมันจุกไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราจะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ดัน บอกให้ดันไม่ใช่ให้เอาหัวโคก ไปดันข้างหลังก็ได้ตัวหลังก็มีโอ้โหโทโซฟิไลท์ครับ ถ่วงเวลาให้ได้แล้วดันนั่นแหละครับดันเข้าไปอย่ามานะ wave ต่อไปอย่าเพิ่งมาอือบอกว่าอย่าเพิ่งมาเขามาแล้วครับ โอเครู้แล้วชนะยังไงรู้แล้วรู้แล้วโอเค restart โอเคครับถ้าอย่างนั้นเล่นแบบนี้ เดี๋ยวพี่อาร์มจะเอาซอสวาดคนนี้นะครับไปทำการยืนติดตัวเขาเลยเพราะว่าเราจะได้เจอกับอาชิดอนใช่ไหมไม่เห็นใน brief บอกว่าจะมี unit อื่นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้ bug นักธนูในการจัดการกับนักธนูนั่นเอง bug นักธนูก็คือถ้าเราติดตัวแบบนี้เขาจะไม่ยิงเรานะครับ อ่านั่นแหละ เยี่ยมมากเยี่ยมยอดแล้วก็ สิ่งที่จะทำต่อก็คือ เราต้องสร้าง unit มาสู้ครับซึ่งพี่อาร์มไม่แน่ใจว่าจะสร้างเป็นอะไรดี จอมเวทไหมจอมเวทตั้งรับตึงๆอะไรงี้หรือจะเอาเป็นอาชิดอน สวนกลับด้วยอาชิดอนเลยดีก็น่าจะดีนะครับมีอาชิดอนสักสี่สิบกว่าคนอะไรเงี้ยแล้วก็มีสเปียตอนตั้งรับอยู่ข้างหน้าสักคนหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะได้นะครับ เราก็ใช้ซอฟต์แวร์คนนี้ในการถ่วงเวลานะครับโอเคเอาเป็นอาชิดอนแล้วกันนะครับห้าสิบคนไปเลย แล้วก็มีสเปียตอนยืนแทงให้อะไรแบบนี้นะครับตอนนี้เราก็จัดการกับ skin ธรรมดาจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็น skin อะไร ถ้าจำไม่ผิดโทโซฟิไลท์ห้าโทโซฟิไลท์ครับเราก็จะโจมตีโทโซฟิไลท์ไปเรื่อยๆครับอย่างเงี้ยแหละครับอยู่อย่างเงี้ยทั้งวัน โอ้โห leader หัวหน้าโทโซฟิไลท์มา หัวหน้าโทโซฟิไลมาเราต้องทำยังไง เราก็คงทำอะไรไม่ได้นอกจากโจมตีอยู่อย่างนี้ ใช้ตัวคนเดียวของเรานี่แหละในการจุก อย่าเรียกว่าจุกเลยเรียกว่าติดตัวแล้วกันนะครับ เขาก็จะยิงไม่ออกนั่นเองเนาะ แล้วเราจะอยู่อย่างนี้ทั้งวันเลยใช่ไหมเนี่ยเอาไม่เป็นไรอยู่กันอย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนก็ยังไหว เฮ้ยจริงนะเนี่ยพี่อาร์มจะใช้ตัวเดียวชนะจริงๆเหรอเนี่ย เป็นไปได้เหรอครับ mini woodland ครับ โอ้โหพวกนี้ก็อย่าไปยุ่งด้วยนะ นี่ก็ตึงกันเหลือเกินอ่ะ จริงๆถ้าเอาเป็นไอ้นี่มาเนาะ skin อ่า skin ดูดเลือดเนาะ skin ดูดเลือดอัพเต็มเงี้ย เนี่ยแป๊บเดียวล้างบางตายหมดเลยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปคนเดียว ยืนอยู่คนเดียวแล้วตีตึงๆอยู่คนเดียว โอ้โห mini woodland ก็ตายกันไปเรื่อยๆครับ มีตายกันบ้าง แต่หัวหน้าโซโซฟิไลก็ยังไม่ตายเนาะ โอ้โห Princess of Woodland Thief มาแล้วครับ ตรงนั้นมีทั้งหัวหน้าโทโซฟิไลและเจ้าหญิงเกาะไม้นะครับ คือต่อให้เรามีนักธนูห้าสิบคนก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะชนะตรงนั้นได้นะน่ะ พี่เขาตึงมากนะครับ คราวนี้เป็นอะไรก่อทองเหรอ โอ้โห ก่อทองก็มา แล้วเราจะตีก่อทองเข้าไหมครับ เราคือกองกำลังซอสวาดธรรมดาชาวบ้านร้านตลาด ซึ่งไม่ได้ใช้ดาบด้วยซ้ำใช้กระบองตี พี่อาว่าไม่น่าจะตีเข้าเท่าไหร่หรอก อือหือก่อทองมาอีกเซตหนึ่ง จะมากันที่สามเซตสามเซตแบบนี้นะครับ ตอนนี้กองกำลังตรงนั้นน่ยมีกี่คนก็ไม่รู้ สี่สิบห้าสิบ คนน่ะ คิดชูมาอีก แม้แต่คิดชูก็โดนติดตัวนะครับ คิดชูบอกติดตัวแบบนี้ ฉันยิงนายไม่ได้ พี่ยามตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรละ หน้าจอตรงนี้ก็ค้างอยู่ตรงนี้แหละนะครับ แต่ว่าในส่วนอื่นพี่ยามก็สร้าง unit ไปเรื่อยนะ ก็จะมีนักธนูอะไรพวกนี้อยู่นะครับ ก็พยายามสร้างอยู่เหมือนกัน พวก leader ยังไม่มีตายเลยนะครับ อ่า leader of โทโซฟิไลตายไปแล้วหัวหน้าโทโซฟิไลตายเยี่ยมไปหนึ่ง ตายไปหนึ่งก็เราก็อุ่นใจมากขึ้น อย่างน้อยตัวต่อไปขอคิดชูได้ไหมล่ะ ให้คิดชูตายบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งก็คงเลือกไม่ได้ เพราะว่าตรงนั้นก็มี unit เยอะ ทั้งอาชิรอนก่อทอง ทั้งพวก woodland mini มีไหมก็ไม่รู้นะที่อยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ที่แน่ๆคือเจ้าหญิงก่อไม้ยังไม่ตายยังยืนอยู่ตรงนั้นอยู่ ดูธนูที่มันง้างรอเราสิครับ เพียบเลยครับ หลุดมาสักหนึ่งดอกเราก็ตายแล้วนะ เพราะว่าเขาเถื่อนมากนะครับ พวกนี้นะ ถ้าพูดถึงนะครับ ถ้ามันมีเกาะกระดูกมาเนี่ย พี่อาร์มนี่ก็กรี๊ดเลยนะเกาะกระดูกถ้าตายมันจะกลายเป็นผีปลาพิษ และผีปลาพิษมันติดตัวแบบนี้ไม่ได้นะครับ ใช้บั๊กไม่ได้นะ นั่นก็หมายความว่าคดีจะพลิกทันทีครับ เราก็จะเสียเปรียบและอาจจะแพ้ได้เลย ตอนนี้ก่อทองเริ่มตาย อุ้ย ไอ้นี่ตายนั่นคิดชูนะน่ะ คิดชูตายแล้วครับ โอเค ไม่แน่นะเนี่ยนี่มีลุ้น มีลุ้นตัวเดียวชนะนะเนี่ย ถ้าตัวเดียวชนะนี่เวอร์มากอะ่ะ ไม่แน่ไม่แน่ลองดูครับ แต่ตอนนี้พวกอาชิดอนก่อทองก็ยังไม่ตายกันเลยไงเอาไม่เป็นไรครับ เรามีเวลาทั้งวันครับ พระอาทิตย์ตอนนี้ลับขอบฟ้าไปแล้วนะ เรายังหวดอยู่แล้วหวดตั้งแต่เช้ายันเที่ยงเที่ยงยันเย็นนะยันเย็นยันมืด ดูเลือดที่กระฉูดครับ สีม่วงๆตรงพื้นน่ะ ของเขาทั้งนั้นนะ เลือด พวกนี้เลือดม่วงอ่ะ จากภารกิจที่เหมือนจะตึงๆนะครับ เลยกลายเป็นภารกิจสุดง่ายไปเลยอ่ะ เพราะว่าเราใช้บังนักธนูนั่นเอง ก่อทองหายไปอีกหนึ่งครับอาชิรอนก่อทอง โชคดีนะที่อันเดทิฟไม่มานะครับ ถ้าอันเดทิฟมาก็จะตึงกว่านี้ การรับมือกับผีปลาพิษเนี่ยมันก็รับมือยากนะ ผีปลาพิษโยนพิษใส่เราไม่กี่ทีเราก็ตายแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นนักธนูล้วนๆแบบนี้ easy มาก เราใช้ bug นักธนูได้นั่นเอง ประเด็นคือถ้าไม่มี bug นี้เนี่ย เราก็จะชนะยาก แต่ก็ชนะได้อย่างที่พี่อาร์มบอกก็อาจจะใช้เป็น skin ไฟ ที่มันยากเนี่ยเพราะเล่น challenge ไงไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin นะครับ เอา content ไง ชีวิตติด content อ่ะเราอ่ะ โอเค ตายไปอีกหนึ่งสองเริ่มตายกันไป เรื่อยๆแล้วนะครับ อ่า ค่อยๆทยอยตายกันไปเยี่ยมมาก น่าจะหมดละมั้งไม่มี wave อื่นมาแล้วใช่ไหม ขอร้องอย่ามีเลย โอเค หมดยังหมดแล้วชนะ เฉยเลย สิบสองจุดสามเจ็ดนาที <laughs> ก็นานอยู่นะเอาละครับแล้วนี่คือ สี่เจ็ดเก้า สี่แปดศูนย์ นะครับ แล้วเดี๋ยวสี่ภารกิจนี้เดี๋ยวพี่อาร์มค่อยไปเล่นย้อนในภายหลังเนาะพอดีภารกิจใหม่มาก่อน แล้วก็ทำภารกิจใหม่เลยละกัน แล้วผมสวัสดีพี่อาร์มเซเมอร์และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ